โอกาสสุดท้ายหรือเปล่าครับ โอกาสสุดท้ายแล้ว ยิง เออ เออ ยิง ยิง เออ เออ
Spent the last 2 weeks just grinning. I spent the last 2 weeks just grinning. Trying to work you out is killing. Ever since my heart's been missing.
เพื่อร่างกายของเราจะได้ไม่ร้อนจนเกินไปนะครับ รบกวนเว้นระยะห่างก่อนวัดอุณหภูมิด้วยนะครับผม สวมหน้ากากอนามัยก่อนวัดอุณหภูมิด้วยนะครับ ท่านใดที่มาแล้วถึงแล้วนะครับผม
ป้องกันรังสี UV นะ เวลาที่นักบอลเตะนะคะ วิ่งค่ะ จะทำให้คุณนะคะ เคลื่อนไหวร่างกายได้แบบ
อยู่นี่เขาขายกี่บาทวะ
เหมือนเป็นนักบอลมืออาชีพเลยนะคะ
เอาไป อ้าว ไทยแลนด์สู้ๆ ไทยแลนด์สู้ๆ
มันจะโฟกัสที่หน้าจมูกดีวะ
ฮะ ได้แล้ว ได้แล้ว
นี่คือครึ่งชั่วโมงสุดท้ายของท่านนะครับ ในการร่วมสนุกกับเราครับ
เรามาอยู่ฝั่งแดดเนี่ย
เหมือนเด็กเลยนะปันน้องเนี่ย ไม่มีใครฟังเลย เนี่ย คนเนี้ยเหมือนเด็กเลย ฟุตบอลทำไมเหมือนเด็กเลย 21
2-1 แล้วครับ สกอร์ 2-1 แล้ว ที 2-2 เอ้า โอกาสสุดท้ายหรือเปล่าครับ โอกาสสุดท้ายแล้ว ยิง เออ เออ ยิง ยิง เออ เอ้ย โอกาสสุดท้ายเสียดายอะ ไม่จ่ายลูกเลียดนะ
หลังเครื่องหัก
โอ้ หมดเวลา 2-2 ไทยแลนด์
ทีมงานและนักเตะของทีมไทยลีกออลสตาร์ทุกคน กลับรับเข้าร่วมการแข่งขันในครั้งนี้ด้วยครับ
ดีแล้ว ดีแล้ว มาเจอแข่งตะกร้อลอดห่วงพอดี เขามีสมาธิด้วยวะ ฟังเพลง ฟังเพลงไปด้วย เดาะตะกร้อไปด้วย
เวลา
ดูบอลเสร็จหน้าสนามก็มีขายของ มีตลาด เดินดูตลาดหน้าสนามกีฬา 10 บาทด้วยก่อนครับผม
แถมครับพี่
โอ้ ลูกชิ้นน้ำจิ้ม
ไม่แถม เอา
น่ากินมาก
เอาอันขาวๆ เออ อันนั้นก็ได้
รองเท้ามือสองก็มี ตลาดหน้าสนามกีฬา โอ้ อันนี้ของหมักของดองครับ
แม่เลยค่ะ ไข่เต่า
อ้าว มีไข่เต่าด้วยครับ ไข่เต่าครับ ลูกเล็กเรียกไข่นกกระทา ลูกใหญ่เรียกไข่เต่า โอ้ ซื้อ เครปเย็น
เอาก็บลูเบอร์รี่แม่เลือกให้ หนูไม่ได้เอา
สตรอเบอรี่ครับ
สตรอเบอรี่
พอแล้ว
พอแล้ว ตอนนี้ขึ้นรถเมล์ ขึ้นรถเมล์ครับในรอบหลายปี ตั๋วรถเมล์ คนละ8 บาท 4 คน ผ่านไปเกือบครึ่งชั่วโมง หลับไปหนึ่ง ลูกสาวหลับแล้วครับ โอ้ ลงรถเมล์จะไปขึ้นรถไฟฟ้า จอดไกลมากครับ จอดไกลมาต้องเดินย้อนไปขึ้นรถไฟฟ้า เดินเดินเดิน มารอรถไฟฟ้า ผมอยู่ลิบลิบ เหนื่อยไหมจ๊ะ
ใครไม่รู้ชวนมา โคตรเหนื่อย
เฮ้ย เหนื่อยไหมจ๊ะ โอ้ ท่าทางแต่ละคนเหนื่อยมากครับ มาแล้ว ขบวนที่เรารอคอย
แม่ไม่เยอะเลย
คนไม่ค่อยจะเยอะเลย เต็มเอียด
ไปเก็บแล้วเก็บไป
โอ้โหเฮ้ยเขาออกก่อน ยืนรอรถกัน มืดๆค่ำๆ
นี่เนี่ยเรารถนักเลง
เอาโบกรถแล้วถ้าโบกรถหน่อยเร็ว
อ้าวโบกโบกโบก
ยังไม่มาครับรอนานมากเลยครับตอนนี้ จะ2 ทุ่มแล้วยังไม่ถึงบ้านกันเลย ไม่อยากเอารถใหญ่มา พอไม่เอารถใหญ่มาก็นี่มารอรถกันนาน กินไป สองแถวครับปิดท้ายได้นั่งสองแถว คนใกล้